ใช่ใช่เพราะว่าก็ก็ก็พยายามกันมานานแล้วก็คุณน้ำเขาก็ดีอยู่แล้วแหละ
อืม ค่ะ อืม
นะฮะก็ไม่งั้นคงคงคงไม่ได้อยู่กันมานานอย่างนี้แต่ว่า
อืม
คือเอ่อตอนนี้ตอนนี้โอเค
อ่ะพี่บอกตอนนี้สภาพ
ขออนุญาตล่าสุดค่ะ
ขออนุญาต
เออสภาพ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ
หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ ค่อนข้างโอโอเคนะครับเพราะว่าส่วนมากก็ทำงานมากกว่าแล้วก็ถ้าจะออกไปเที่ยวอะไรตามภาษา
อืม ค่ะ
คนโสดนี่ก็ส่วนมากก็ weekend เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ค่อยไหวแล้วครับ คือวันธรรมดาก็จะน้อยน้อยลงอะไรนะครับ
จริงๆยังมี hurt มี ยังมี hurt มีอะไรเสียใจกับรับที่ผ่านไปไหมคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา
ก็ก็ก็ใช้คำว่าเสียดายดีกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆก็คบกันมานานแต่ว่า
อืม
ผมว่าก็เป็นเรื่อง ปกติโอ้โหกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่กลับแล้ว
นานมากเลยนะ
ไม่กลับ
เราเรา
ไม่กลับ
ไม่กลับ
เราจะไปข้างหน้าค่ะพี่บอกอันนี้ก็แบบสุดท้าย
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับแล้ว
เออ
เอาเป็นเรื่องปกติยังไงนะคะเป็นเรื่อง
ค่ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าก็ก็ก็พยายามกันมานานแล้วก็คุณน้ำเขาก็ดีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม
นะฮะก็ไม่งั้นคงคงคงไม่ได้อยู่กันมานานอย่างนี้แต่ว่า
อืม
คือเอ่อตอนนี้ตอนนี้โอเค
อ่า
มูฟออนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ
มูฟออนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆก็สักพักแล้วนะครับจริงๆก็ไม่
อ่า
อืม
ก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเกิด
โอเค
ค่ะ
ขึ้นอะไรขนาดนั้น
ค่ะพี่พกได้เห็น story ล่าสุดที่มีคนลงไหมคะว่ามีเรากับน้องมารีอยู่ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเออ
คนก็เลยจับ
มาจากไหนผมงงมากเลยนั้น
คนก็เลยคนก็เลยจับผิดจับโยงอะไรกันนิด
ยังงงเหรอ
เออ
นึง
จับตา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
เลยค่ะว่าเป็นแบบ
คู่ใหม่
มันแซ่บหรือ
คู่ใหม่หรือ
หรือเปล่
โอ้ผมขอ
เปล่า
า
อยู่อยู่สนุกสนุกของผมอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเอ่อตอนนี้ก็งานก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็เอ่อเพื่อนๆก็ก็ก็อยู่กันเยอะผมว่า
อืม
เอ่อทำงานแล้วก็ออกไปเที่ยวตามภาษา คนโสดอย่างนี้ก็
ค่ะ
ก็จริง
กับน้องมารีนี่สนิทเบอร์ไหนครับพี่
ส่วนตัวเออ
ๆ
พี่
รู้จักกัน
จริงๆจริงๆจริงๆก็แค่รู้จักนะฮะไม่จะบอกสนิทก็คงไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องดีกว่า
อืม อืม
เจอที่ไหนก็แค่หวัดดงหวัดดีแล้วก็ต่างคนต่างเดินไป
อ่า
ก็เลยเออก็เลยงงนิดนึงว่าวันนั้นแบบมาจากไหน
เออไม่แต่อย่างในคลิปมันเหมือนมันมีบอกว่าร้องเพลงให้กันใดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่พก
โอ้ผม เมาแล้วก็จับไมค์ตลอดฮะอันนั้น signature อยู่แล้วเพื่อนด่าเพื่อนด่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยลงพอได้แล้วอย่างนี้ก็พอดีก็อาจจะเป็นช่วงที่
เออ เออ
คลิปคลิปมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลืย
อ ม
ก็เลยเขียนกันสนุกเลยเนาะ
แล้วพอมีข่าวเริ่มมีข่าวตัว
ค่ะ
ครับ
พกเองตัวตัวพกเองได้มีโอกาสคุยกับน้องไหมคะว่าเอ้ยมันมีข่าวหรืออะไรยังไง
ไม่ได้คุยเพราะผมไม่นึกว่าจะเป็นข่าวได้ตอนแรกนึกว่าเขียนแซวๆแล้วผม
อ่า อืม
วันนั้นจริงๆผม ใครใครส่งมานะอ๋อไอ้โต้งส่งมาแล้วก็ยังหัวเราะฮ่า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 อยู่เลยผมก็หัวเราะกลับก็เลยไม่นึกว่าไม่นึกว่าจะเป็นประเด็นอะไร
อืม
ก็ ก็ก็ประมาณ
ค่ะ
เป็น feel คนโสดมากกว่าเนาะแบบว่า
นั้นครับ
มาจอยจอยกันคนสอนไปจอยจอย
entertain
ไม่ไม่ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะ
เออ
คือ
ใส่ entertain ไงพี่
คือคือใครชวนไปไหนบางทีถ้าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เออไปก็ได้วันนี้ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยจะเห็นไปโผล่ที่นู่นที่นี่นี่ บางทีก็เยอะหน่อยตาม story เพื่อนๆนะนะฮะ
อืมอืม
ก็ก็ก็เลยอาจจะ ดูเหมือนผมไปจีบเขาเหรอ <laughs> ผมก็ยังงง
บางทีด้วยภาพด้วยอะไรไงพี่คนก็เลยจับจับจับโยงไปอะไร
เหรอ เปล่าเปล่าไม่ใช่เขามีแฟนเราไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้ผมผมไม่ได้
เขาเขาเขาก็มีข่าวเหมือนเขาจะเลิกกันอะไร
มีมีข่าวเออมีข่าว
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่รู้ผมผมไม่ได้สนิทขนาดที่จะไปถามเขา
มีข่าวพอดีจังหวะข่าวพอดีก็เลยโดนจับโยงอะไร
อ๋อ
เออเออ
อย่างเงี้ย
ครับครับ
อ่า
อย่างวันที่ไปกินข้าวกันที่บ้านพี่เป๊กก็คือไปกันโดยแบบไม่ได้อะไร
ครับก็ไม่รู้ จริงๆจริงๆนัดกับพี่เป๊กแล้วก็พวกโรซี่วุ้นเส้นพวกนั้นนะฮะแต่ว่าผมผมก็ไม่ทราบว่าน้องเขาจะมาด้วย
อ่า
ก็ไปเจอที่นู่น
จริงๆ
อืม
โอกาสไม่มีเลยใช่ไหมคะที่จะพัฒนา
ต้องมีการ
อะไรนะคะ
โอกาสที่คนจะลุ้นหรือเชียร์กับน้องมารีไม่มี
กับกับกับใครก็แล้วแต่ดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้ผมผมค่อนข้างที่จะคิดว่าอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ไปก่อนผมว่าน่าจะ
อ่า ผมเนื้อของตัวนิดนึง
<laughs> เราก็
และ
ไม่ได้อายุไม่ได้น้อยแล้วเนาะก็เลยแบบเออก็คนต่อไปก็อยากจะให้ให้ให้
อ่า
เป็นเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
จริงๆต้องมีการแบบว่า
ก็เลยใช้เวลาดีกว่า
ระมัดระวังในเรื่องของปาร์ตี้ไหมคะว่าจะต้องไปเจอใครเพราะว่าคนจะต้องจับโยงอีกแน่ๆเหมือนกันนะคะพี่พงษ์
เออผมว่าผมควรจะเริ่มคิดนะ
มันระวังได้แล้วเหรอพี่
เพราะว่า
แล้วแล้วต้องระวัง
เพราะ ว่าจริงๆแล้วก็ก็ตอนจริงๆก่อนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่พวกพี่พูดแล้วเออก็จริงๆก็ควรคิดแล้วนะ
อ่า
อืม
ยืนยืนถ่ายรูปกับกับมุมไหนต้องเช็คเลยมาต่อไปนี้
ไม่ผมว่า จริงๆแล้วมันก็คือถ้าเราเราไม่ได้มีอะไรจริงๆผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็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 คงไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไร เอ่อก็ควรระวังเหมือนที่พี่บอกก็ก็ก็ดีครับแต่ว่าก็ก็คงไม่ได้แบบเหมือนแบบอุ๊ยแบบคนเยอะไม่ไปอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
ยืนยันว่าตอนนี้พี่พกโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่ายืนอืม
ครับผม
เออมีใครถูกใจอะไรไงไหมคะ
เอ่อ
ไม่มีเลยครับ
เออ
ตอนนี้คนคุย จะมาศึกษาก็ไม่มีเนาะไม่มีเออ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วก็ยืนยันชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์กับมารีก็คือศูนย์
เออ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี
ก็วันนั้นใช่โต้งโต้งเป็นคนส่งมาแล้วยังมาหัวเราะเยาะผมเลยเพราะว่าโต้งโต้งเขาก็แซวเล่นผมก็เลยบอกโต้งเดี๋ยวผมไปแก้ข่าวให้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ผมกับมารีอะอาจจะเป็นผมกับโต้งก็ได้
อ่ะ แซวแซว
โอ้โห จริงเหรอพี่บอก
เกิดขึ้น
สิ้นขาว
เกิดเกิดอีกเกิดคู่จิ้นในวงการอีกคู่เลยนะพี่
สิ้นใหม่
เปล่าเปล่าเปล่าดีล้อเล่นก็ก็ล้อเล่นกันตามภาษาเพื่อนเขาก็เออบอกว่าอย่านะพี่
เอาข่าวมาแซวกันเพราะว่าพี่โต้งเขาก็โดนโดนแซวเยอะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เออ
โดนจับคู่กับพี่พลอย
เออโดนกันหมด
อย่างอย่างอย่าง
เออ
โทรการถามเลยดีกว่า
อย่างอย่างวันนั้นมันมี moment เราถามพี่นี่ในฐานะเพื่อนพี่โต้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราได้ได้ได้คุยว่าเออ
มีโมเมนต์
คู่นั้น
อะไร
พี่โต้งกับพี่พลอย
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะฮะแล้วก็ไม่กล้าถามด้วย
เออดูมี moment ดูมี
เราลุ้นไหมฮะ
ไปถามไปถามเขาดีกว่าแล้วก็ถ้าถ้ารู้อะไรบอกผมด้วยเพราะว่าผมก็แบบ
ดูมี moment ไหมคะวันนั้น
เออ
ไม่อารมณ์ผู้ชายอ่ะแล้วก็
เออเออ
ผู้ชายส่วนมากก็ไม่ค่อยถามกันอะไรเรื่องเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ไงก็เลย
เออ
พี่พกกลัวเรื่องข่าวแบบเราโยงกับสาวคนนั้นคนนี้ทีมันกลัวจะมีผลกับเราในอนาคตจะไปจีบสาวคนนั้นคนนี้ไหมครับพี่
กลัวคนไม่กล้าเข้าหา
ก็กลัวนะครับแต่ว่าผมเหมือนเหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะสุดท้ายมันก็ มันออกมาเองว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไร
อืม
โอเค
ครับ
เสิร์ฟก่อนนะพี่พงษ์
สบายใจแล้วได้คุยกับ
ขอบคุณมากครับ
เออได้
พี่พกแล
ผม
คุยกับพี
้ว
่